สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Honda รุ่น CZI 110 ท่านที่ติดตามคลิปครูมาต่อเนื่องโดยตลอดก็จะทราบว่ารถคันนี้ มันเคยเป็นรถของครูนะครับ แล้วครูเนี่ยก็ได้ขายให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนไปนะครับ ซึ่งก่อนที่จะขายเนี่ยนะครับรถคันนี้ มันจอดไม่ได้ติดเครื่องมาเนี่ย น่าจะเกิน 5 ปี โดยในถังเนี่ยไม่มีน้ำมันเบนซินเหลือนะครับ เพราะว่าครูจะถ่ายออกไปก่อน นะครับ ทีนี้พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงห้องเรียนเนี่ยนะครับคือครูก็เอารถคันนี้ออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาด แล้วครูก็บอกขาย ก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาสนใจเขาขอซื้อต่อไปนะครับครูก็มาเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันชำรุดเสียหายไปให้ นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับทำความสะอาดระบบเบรกใหม่ซึ่งเดี๋ยวคันนี้จะต้องเปลี่ยนแกนโช้คให้เขาเพราะว่าจอดไว้นานเนี่ย แกนโช้คมันจะเป็นสนิมเกาะซึ่งครูรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเอาไปใช้เนี่ย พอเวลากระบอกโช้คมันเด้งขึ้นเด้งลงเนี่ยไอ้สนิมเนี่ยจะทำให้ซีลมันรั่ว นะฮะอันนี้คือครูรับผิดชอบเพราะแจ้งเขาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็วันที่ครูเนี่ยนะครับมาเติมน้ำมันให้เขาเนี่ยคือครูเติมน้ำมันเบนซินให้เต็มถังเลย นะฮะเข็มน้ำมันเนี่ยมันไม่ขึ้น สาเหตุที่มันไม่ขึ้นคือครูก็สันนิษฐานบอกกับทางเจ้าของว่าเนื่องจากว่าใน5 ปีกว่าเนี่ยครูไม่ได้เติมน้ำมันไว้ ลูกลอยมันจะตกลงไปข้างล่าง มันก็จะทำให้ผิวหน้าสัมผัสของคอนแทคนะครับหรือสะพานไฟเนี่ยของชุดลูกลอยเนี่ยสกปรกเป็นสนิมเป็นขี้กากขี้เกลืออะไรก็ว่ากันไป มันก็เลยทำให้ลูกลอยเนี่ยเวลาลอยขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่แจ้งสถานะน้ำมันเบนซินเต็มถัง นะครับซึ่งทางผู้ซื้อเนี่ยนะครับคุณศักดิ์เนี่ยเขาบอกไม่เป็นไร เขาเข้าใจตรงนี้อยู่เพราะผมครูว่าขายรถตามสภาพนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขารถไปใช้เนี่ยเขาเติมน้ำมันเบนซินไปประมาณ2หรือ3ถังเนี่ยเกน้ำมันมันก็ขึ้นตามปกติ เพราะว่าลูกลอยมันลอยขึ้นลอยลงถูกไหมครับในน้ำมันเบนซินเนี่ยมันมีสารชะล้างอยู่มันก็ไปทำให้คราบสกปรกที่อยู่ที่หน้าคอนแทคเนี่ยค่อยๆหลุดไปจนกระทั่ง ไอ้ขาที่มันสัมผัสเนี่ยไปแตะกันได้ตามปกติเข็มน้ำมันก็ขึ้นเป็นปกติ หลังจากนั้นนะครับรถคันนี้ผ่านการใช้งานไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนะคุณศักดิ์ที่เป็นเจ้าของรถก็มาแจ้งครูเมื่ออาทิตย์ก่อนว่า รถสตาร์ทติดได้ง่ายตามปกติ แต่พอเวลาบิดคันเร่งเนี่ยรถมันจะวูบดับแรกๆก็นานๆเป็นทีหลังๆเนี่ยคือเป็นตลอดเลย นะครับ อันนี้คือครูก็สันนิษฐานก่อนว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เติมน้ำมันเบนซินเอาไว้ในถังไม่ต่ำกว่า5ปี มันก็จะทำให้ไส้กรองน้ำมันเบนซินเนี่ยเปื่อยกรอบไปตามอายุ นะครับเสร็จแล้วเมื่อเราเอามาใช้งานเราเติมน้ำมันเบนซินลงไปเนี่ยไส้กรองที่มันเปื่อยกรอบหมดสภาพเนี่ยมันจะเป็นเศษผงโลหะ มันก็จะไปทำให้ปั๊มเนี่ยหมุนได้ไม่คล่องทำงานได้ไม่คล่อง แล้วถ้ามันหลุดจากปั๊มไปได้มันก็จะไปติดอุดตันที่หัวฉีด นะคือครูสันนิษฐานไว้ตรงนี้นะครับครูยังไม่ได้มองไปที่แมปไปที่ตัว TP sensor อะไรนะครับเป็นที่ปั๊มกับหัวฉีด นะฮะเดี๋ยวครูจะพิสูจน์ให้ท่านชมนะครับนะ อันนี้มันมีแต่สตาร์ทเท้านะครูเปิดสวิตช์กุญแจ ระบบไฟอะไรต่างใช้งานได้ตามปกติครูจะทำการสตาร์ทรถ เนี่ยรถมันสตาร์ทติดได้ง่ายนะแต่บางทีมันติดแล้วมันก็ดับบางทีมันไม่ดับ แต่พอเราเร่งเราใส่เกียร์บิดคันเร่งมันจะวูบดับเดี๋ยวครูลองใหม่ เนี่ยติดแล้วดับเลยนะอ้าวติดใหม่ นี่ ตอนนี้ไม่ดับแล้วนะแต่ครูเร่งเครื่องอยู่นะครับทีนี้ครูจะลองบิดคันเร่งดู เนี่ยแค่บิดคันเร่งทำไมครับดับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอย่างที่ครูแจ้งไปนะครับคือครูสันนิษฐานว่าเป็นที่ปั๊ม กับเป็นที่หัวฉีด ไม่ได้บอกว่าหัวฉีดเสียนะแค่สิ่งสกปรกที่มันหลุดจากไส้กรองผ่านปั๊มเนี่ย มันไปอุดตันอยู่ที่ตัวหัวฉีดเดี๋ยวจะลองวัดแรงดันปั๊ม ถอดปั๊มมาดูว่าไส้กรองมันเปื่อยยุ่ยอย่างที่ครูสันนิษฐานไหม แล้วสิ่งสกปรกเนี่ยไปอุดตันที่ชุดหัวฉีดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวครูจะขออนุญาตถอดเปลือกหรือถอดชุดสีเนี่ย ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คแรงดันปั๊มนะครับครูก็มา เปิดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คันนี้ตอนนี้น้ำมันเบนซินในถังมันเยอะนะครับเดี๋ยวจะต้องทำการดูดน้ำมันเบนซินบางส่วนออกเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันมันเต็มเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอเราถอดตัวปั๊มออกเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออก นะจะให้พี่ปุ้ยดูดน้ำมันเบนซินออกไป ครูอธิบายต่อไปล่วงหน้าเลยนะครับ พอเราถอดนะครับตัวฝาครอบตัวนี้ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูก็ทำการคลายสกรูยึดอันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับมีสกรูยึดตรงเนี้ยแล้วมันจะมีตัวเหล็กเนี่ยนะครับไปล็อกตัวปั๊มเอาไว้ นะครับ ก่อนที่เราจะปลดสาย นะครับ สายหัวฉีดนะสายน้ำมันจากปั๊มไปที่หัวฉีดเนี่ยนะครับ คือทางบริษัทเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ให้เราปลดสายที่เข้าปั๊มนะฮะตัวนี้จะเป็นสายปั๊มกับสายลูกลอยนะครับให้ปลดออก แล้วเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องเพื่อลดแรงดันของปั๊ม อันนี้คือการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ส่วนท่านผู้ชมท่านใดจะบอกว่า ไม่ต้องหรอกคือปลดออกไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับเพราะว่า ครูสอนเขาเนี่ยมันก็ต้องสอนโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ถูกต้องจากทางบริษัท นะจะไปเก่งกว่าเขาก็คงไม่ได้นะครับ ก็จะปลดตัวนี้ไปนะครับปลดก็แค่กด เนี่ยนะกดเสร็จแล้วก็ทำไมครับโจกดให้หน่อยครับ กดแล้วก็ดึงถอยหลังออกไป เนี่ยแค่นี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ทำไมครับเปิดสวิตช์แจสตาร์ทเครื่อง โอเคนะตอนนี้คือน้ำมันที่มันอยู่ในระบบก็ทำไมครับลดแรงดันลงไป เดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาดูดน้ำมันนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดไว้นะครับดูดน้ำมันออกพี่ปุ้ยเขาถนัดอยู่แล้วครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับดูดน้ำมันเบนซินบางส่วนออกไปนะครับเพื่อป้องกันเดี๋ยวเราถอดปั๊มมาเนี่ยเพื่อจะมาดูไส้กรองเนี่ยแล้วน้ำมันเบนซินมันจะล้นทะลักเสียประโยชน์นะครับ ก็หลังจากดูดน้ำมันเบนซินเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปลดสายนะครับสายน้ำมันท่อน้ำมัน อันเนี้ยจริงๆเดิมๆเลยนะครับถ้าครบเนี่ยตรงนี้มันจะมียางนะครับจะมียางอยู่ นะแต่ครั้นี้มันไม่มียางนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เวลาเราจะปลดสายนะครับให้เราบีบไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยตัวล็อก นะบีบตัวสีเขียวแล้วเราก็ดึงสายสีดำตัวนี้ออกซึ่งครูบีบไปก่อนแล้วนะครับแล้วเราก็ดึงออกมา เนี่ยนะครับจะมาประมาณเนี่ยนะมันก็จะมีน้ำมันเบนซินเนี่ยค้างสายอยู่หน่อยนึงแต่ว่าแรงดันมันไม่ได้เยอะนะครับ จากนั้นให้เราติดตั้งตัว pressure gauge หรือเกจวัดแรงดันเข้าไปนะครับเดี๋ยวตอนติดตั้ง pressure gauge เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูต่อตัว pressure gauge เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ของ Honda เนี่ยนะครับถ้าเอาคำศัพท์ตามมาตรฐานเนี่ยนะครับก็คือ294กิโลปาสคาล แต่ว่าข้างนอกทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า3บาร์ นะครับ3บาร์ก็คือเดี๋ยวให้ท่านดูนี่ละกันตรงเลข3เนี่ยนะครับเลข3
อาจารย์
แป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งเปิดนะปลั๊กยังไม่ได้เสียบ
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กก่อนอาจารย์ อ่ะโอเคครับปลั๊กไม่ได้เสียบอ่ะโอเค
เดี๋ยวนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ
เปิดแล้วครับ
ปิดครับ
ปิดแล้วครับ
เปิดใหม่ครับ
เปิดไมค์ครับ
โอเคนะมันก็ขึ้นเกือบ3บาร์นะครับแล้วมันก็กักแรงดันได้อยู่นะครับ ก็แสดงว่าปั๊มเนี่ยยังสร้างแรงดันได้แต่เดี๋ยวเราจะถอดปั๊มมาดูนะครับว่าไส้กรองมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะไปถอดหัวฉีดต่อ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเพราะตอนนี้แรงดันปั๊มมันได้อยู่นะครับไม่น่าเกลียดนะครับ
ประมาณนี้
นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูก็ถอดปั๊มนะครับพร้อมกับไส้กรองออกมานะครับ ก็ปั๊มเนี่ยไม่ได้เปื่อยยุ่ยอะไรนะครับสกปรกนี่คือตามอายุการใช้งานนะครับเพราะมันเป็นหมื่นกว่ากิโลแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นยุคแรกๆนะครับไส้กรองกับตัวเรือนปั๊มเนี่ยไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ เพราะนั้นเมื่อปั๊มเนี่ยมันยังสร้างแรงดันได้อยู่นะครับเดี๋ยวสิ่งที่ครูจะทำก็คือซักทำความสะอาดนะครับ นะแต่มันไม่สามารถถอดมาได้นะคือซักทั้งตัว กรองกับตัวปั๊มไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนซักเดี๋ยวครูจะมาถ่ายให้ดูว่ามันมีเศษผงโลหะร่วงอยู่เยอะไหมนะครับ เมื่อปั๊มนะครับยังสร้างแรงดันได้นะครับแล้วก็ไส้กรองปั๊มไม่ได้เปื่อยยุ่ยเดี๋ยวครูจะไปถอดหัวฉีดดูนะครับว่าหัวฉีดเนี่ยมีอะไรไปอุดตันไหมเพราะที่หัวฉีดมันจะมีตะแกรงกองอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวครูให้ดูในถัง นะ อันนี้ท่านก็จะเห็นยากหน่อยนะในถังเนี่ยมันจะมีเศษผงเนี่ยไปกองอยู่นะครับจะดูยากนิดนึง นะเดี๋ยวครูจะลองดูดออกมาให้ดูนะครับนะ สักครู่นะ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูดูดน้ำมันที่ก้นถังนะครับเนี่ยท่านจะเห็นตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะเป็นพวกเศษสนิมนะครับเนี่ยมีประมาณนี้นะคือดูดมาให้ดูบางส่วนนะครับ ซึ่งในถังเนี่ยจะไม่มีเศษสนิมหรือผงโลหะเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนจะมีมากมีน้อยคืออีกเรื่องหนึ่ง ชัดเจนนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคือครูก็จะมาถอดเปลือกหรือชุดสีนะครับ เพื่อจะไปถอดชุดหัวฉีด มาดูว่ามีการอุดตันที่หัวฉีดไหมนะครับระหว่างที่ถอดเปลือกหรือชุดสีก็ขอหยุดวิดีโอไว้นะครับ นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้คือครูก็ถอดหัวฉีดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือครูยังไม่ได้ไปเป่าหรือทำความสะอาดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะลองเคาะดูก่อนว่ามันมีเศษผงโลหะหรือเศษขี้ฝุ่นเนี่ย มาติดอยู่ตรงนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวครูจะมอบหน้าที่ให้โจเขาถ่ายให้นะครับอันนี้กระป๋องโจปล่อยไปเลยครับเดี๋ยวผมจับเอง เดี๋ยวให้ท่านดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือครูเอากระป๋องน้ำมันของ Honda มานี่ขาวๆนะ เดี๋ยวครูจะลองเคาะดูนะครับ จะเคาะดูก่อนนะว่ามันมีเศษอะไรลงไปอุดตันไหมนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนพวกเศษคราบสนิมเนี่ยนะครับ เนี่ย นะคือตรงนี้มันจะมีตะแกรงกองหยาบอยู่ที่หัวฉีดนะครับ แต่ท่านจะไม่เห็นมันจะดูยากนะครับ ครูก็มาเคาะให้ดูเนี่ยมันจะเป็นคราบดำๆไปละเนี่ยนะครับเคาะต่อ ถ้าบางคันเนี่ยนะครับเขาไม่ใส่ตัวไส้กรองเลยเขาถอดไส้กรองทิ้งเนี่ย มันจะดูดสนิมอะไรต่างผ่านปั๊มเนี่ยแล้วมาตันที่หัวฉีดเยอะมากเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าเอามือลูบดูนะครับเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเศษฝุ่นเนี่ยนะครับ เนี่ย สากๆเดี๋ยวครูดูนะครับ รุ่นนี้มีกี่รูครับ ตันไหม นะเดี๋ยวต้องเอาแว่นส่องพระพี่ปุ้ยมาส่องดูนะครับนะ ว่ามันเป็นหัวฉีดกี่รูนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เพื่อครูต้องดูก่อนนะว่าเป็นหัวฉีดกี่รู หยุดด้วย นะครับ ตอนนี้นะครับ ครูก็พิสูจน์แล้วนะครับ มันเป็นหัวฉีดแบบ6รูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ต่อว่า6รูเนี่ยมันฉีดออกครบทุกรูไหมนะครับ อันเช็คกันแบบ พื้นๆนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือพิเศษอะไรนะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะไปหากระดาษมา1แผ่น นะครับ1แผ่น แล้วก็จะเอากระดาษเนี่ยนะครับ วางตั้งฉากกับหัวฉีดเนี่ยนะครับ ห่างประมาณสัก1ฟุต แล้วจะเปิดสวิตช์กุญแจแล้วสตาร์ทดูว่า มันมีนะครับละอองน้ำมันเนี่ยไปเกิดที่กระดาษเนี่ย6รูไหม นะ ขั้นแรกนะดูก่อนว่าออกครบ6รูไหม ถ้าออกครบ6รูนะแต่ละรูที่ฉีดเนี่ยมันเป็นวงกลมเหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวครูจะไปเตรียมกระดาษนะครับ นะครับเดี๋ยวครูจะพิสูจน์ต่อนะครับว่าหัวฉีดเนี่ยมันฉีดครบออก6รูไหม ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนนี้ต้องบอกว่ามันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ส่วนท่านใดที่เขามีอะไรนะสเปรย์ล้างหัวฉีดอะไรเลยอันนั้นคืออีกเรื่องนึงนะครับอันนี้คือครูแค่พิสูจน์ให้ดูนะครับ ครูติดตั้งชุดหัวฉีดเข้าไปนะครับ นะแล้วก็เสียบปลั๊กแรงต่างใส่ปั๊มใส่สายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจ ตรงเนี้ยท่านต้องเอามือจับไว้ให้ดีนะเพราะว่าแรงดันของปั๊มเนี่ยมันอาจจะมาดันให้หัวฉีดเนี่ยหลุดออกจากตรงตัวเสียบได้นะครับประมาณนี้นะ เปิดสวิตช์กุญแจ จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูตั้งนี่นะครับ จากนั้นนะครับโจนี่ปล่อยผมถือเองนะครับโจได้สตาร์ทนะครับก็จะทำการสตาร์ทดูละอองสเปรย์ครับสตาร์ท สตาร์ทครับ เนี่ยพอครับเนี่ยท่านดูนะครับ ท่านดูนะ มันจะต้องออกมาทั้งหมด6รูนะครับแต่ท่านดูเห็นไหมครับโจจับกระดาษเนี่ยครับ มันออกมาเป็นแค่รูเดียวอย่างเงี้ยครับ เพราะปกติมันจะต้องออกเป็น6วงกลมอย่างนี้นะครับนะฮะแต่นี่มันออกมาแค่รูเดียว เดี๋ยวครูอธิบายให้ดูอย่างนี้นะครับสักครู่นะ เนี่ยนะครับมันมี6รูนะปกติมันจะออกมาอย่างนี้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้มันออกมาแค่รูเดียวนะครับก็คือหัวฉีดมันสกปรกมันอุดตัน เดี๋ยวครูจะลองใหม่นะครับ ตอนนี้มีอยู่เท่านี้นะ คือถ้าจับเปลี่ยนเลยมันเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่เราพิสูจน์ก่อนว่า มันเสียจริงไหมนะครับมันมีปัญหาจริงหรือเปล่าอ้าวนะครับ สตาร์ท ครูถอยไปให้ไกลหน่อยโจจะสตาร์ทลำบากหน่อย เนี่ยอีกทีนึงอีกทีนึง เนี่ยพอครับเนี่ยครับ เนี่ยชัดเจนไหมครับมันออกมาเป็นแค่จุดเดียวอย่างเงี้ยนะครับน้ำมันมันก็จะไม่เป็นฝอยละอองนะครับ มันก็จะผสมคลุกเคล้ากับอากาศได้ไม่ดี นะฮะทีนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะลองเอาหัวฉีดเนี่ยไปลองเป่าทำความสะอาดในเบื้องต้นก่อนว่ามันจะหายไหมเดี๋ยวพอเป่าเสร็จเดี๋ยวครูมา test ให้ดูใหม่นะครับขอหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่ง นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็เอาหัวฉีดเนี่ยนะครับ ไปเป่าลมนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ หลังจากเป่าทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวครูจะย้ายมาเป็นกระดาษตรงนี้นะครับ ทีนึงครับโอเคพอนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือเนี่ยเห็นไหมครับมันจะฉีดออกมาแค่เป็นจุดเดียวนะครับแทนที่มันจะกระจายออกไปเป็น6จุด นะ ก็แสดงว่าหัวฉีดมันคงจะสกปรกเยอะส่วนท่านใดนะครับท่านจะลองไปซื้อน้ำยาล้างหัวฉีดตามที่มีบริษัทเขาผลิตขายอะไรนั่นก็เรื่องของท่านนะครับอันนี้คือครูแค่พิสูจน์ให้ดูนะครับ ทีนี้จะทำอย่างไรครับก็คือ บางทีเราไปซื้อน้ำยามาล้างเนี่ยเราก็เสียตังค์ฟรีเพราะหัวฉีดมันเสื่อมสภาพนั้นถ้าทำแล้วให้มันจบเลยก็คือเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ ถ้าเปลี่ยนหัวฉีดใหม่มันก็จะมี2ช้อยครับหัวฉีดแท้หัวฉีดแท้ก็หัวละ500ขึ้นไป กับหัวฉีดเทียมหัวละ100กว่าบาท200กว่าบาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะแต่โดยส่วนตัวครูเนี่ย จบที่หัวฉีดแท้ครับแน่นอนที่สุด เนี่ยนะครับมันฉีดมาแค่จุดเดียวนะครับมันไม่ยอมกระจายออกไปเป็น6จุด โอเคนะครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้โจเขาล้างไส้กรองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นแบบถอดเปลี่ยนไส้กรองไม่ได้ นั้นเราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นคือลองล้างไส้กรองดูก่อน เราก็ไปหาภาชนะสะอาดมานะครับแล้วใส่น้ำมันเบนซินลงไปพอประมาณ หลังจากนั้นก็เอาไส้กรองจุ่มลงไปแล้วเราก็ใช้มือเราบีบบีบขยี้ขยี้ ท่านดูนะตอนนี้ในฐานนี่น้ำมันเบนซินสะอาดนะครับเหลืองๆใสๆอย่างนี้นะ ระวังลูกลอยครับแล้วเราก็บีบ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 ที่ตัว ไส้มัน นั้นแรกๆนะครับมันจะเป็นแบบถอดเปลี่ยนไส้กรองไม่ได้พอไส้กรองมันสกปรกนะครับ รถมันจะสะดุด นะเร่งไม่ขึ้นหรือเร่งแล้วดับเนี่ยนะครับแล้วพอเวลาไป service เนี่ยนะครับทางร้านหรือทางศูนย์บอกว่ารุ่นนี้พี่เปลี่ยนไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งปั๊มนะครับ นั้นยุคนั้นก็ทำไมครับได้รับคำสรรเสริญไปเยอะใช่ไหมครับนะก็คือโดนด่าครับ นั้นพอโดนเขาตำหนิต่อว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับหลังจากนั้นรุ่นต่อๆมาก็เลยเป็นแบบถอดเปลี่ยนไส้กรองได้ นะแล้วรุ่นนี้อย่างที่ครูบอกไปนะครับไส้กรองมันอันเล็ก นะไปเจอน้ำมันที่มันสกปรกนะครับมันก็จะอุดตันได้ง่ายนะมีปัญหาเร็วครับ หลังๆมาไส้กรองก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นะเพื่อกระจายสิ่งสกปรกที่มันจะไปอุดตันนะครับ ตอนนี้ท่านดูที่สีน้ำมันเห็นไหมครับจากที่มันใสๆเนี่ยมันจะออกเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกเศษผงเนี่ยที่อยู่ในตัวไส้กรอง เราไม่สามารถล้างให้สะอาดได้ 100% นะครับ ถ้าจะให้ 100% ก็คือเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ เท่าที่เราจะทำได้ทีนี้เดี๋ยวหลังเราล้างตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะไปเอาลมแรงๆเนี่ยนะครับเป่าไปที่ไส้กรองนะครับเพื่อให้เศษผงโลหะเล็กๆเนี่ยมันหลุดจากไส้กรองไป ทีนี้ก่อนจะให้โจไปเป่าเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวครูขออนุญาตมาทางนี้นะเพื่อลดแสงสะท้อนเนี่ยท่านเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นพวกเศษเนี่ยสนิมเนี่ยถ้าอยู่ที่หน้างานเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่า เศษสนิมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะเป็นผงเล็กๆอันนี้ครูจำไม่ได้นะครับว่ามันกรองตั้งแต่ 0.7 ไมครอนขึ้นไปหรืออย่างไรนะครับ ถ้าต่ำกว่า 0.7 ไมครอนมันก็จะผ่านไส้กรอง แล้วไปสร้างความเสียหายให้กับปั๊ม แล้วถ้ามันหลุดจากปั๊มมันก็จะไปอุดตันที่หัวฉีด นะตัวเลขครูไม่ยืนยันนะว่า 0.7 ไมครอนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เนี่ยเต็มเลย นะส่วนน้ำมันอันนี้ก็เก็บไว้ไปใช้ล้างอะไรอย่างอื่นได้ที่ไม่ได้เน้นเรื่องความสะอาดนะครับเราไม่ได้ทิ้ง ก็จะจบไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคือครูจะไปแจ้งคุณศักดิ์เจ้าของรถว่าให้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ นั้นขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ